สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง This is Pookie แล้วนะคะ วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันหยุดในรอบเดือนของเรา อย่าเรียกว่าเป็นวันหยุดดีกว่า เพราะเราต้องไปทำงานตอนเย็นเนาะ แต่เราอยากไปวัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดแบบสายมู พี่ปิ่นแนะนำมา เดี๋ยวเราไปดูกัน วัดนี้เรียกว่าซิดนีย์มูรุกันเทมเพิลเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กำลังหาบ้านหางานหาอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราไปมูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เราติดตามได้เลยจ้า It's okay, you can do first. ก็คือนี่ไงทุกคนเราจะต้องแบบว่าเขาเรียกเขามีความเชื่อว่าเราต้องชำระใช่ไหมดูตามคลิปพี่ปิ่นมาเลยว่าเราต้องแบบ make ourselves clean เหรอ
จริง
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะถอดรองเท้าก่อน Lucky นะ we didn't แบบว่า
I know. I know already. That's the reason I said to you.
How about in your country อ่ะ
You can just put it there. The one of that one. You the last one. Sorry for that. <laughs>
I'll put this here.
Yeah. Okay. Wash your leg. Brush yourself.
But I already take a shower นะ babe.
No, but still inside the that's custom.
Okay. Finish up.
Is this uh fed?
โอ้ทุกคนทุกคนก็คือเหมือน wear sari เหมือนฉันอยู่อินเดียเลยอะ
Mm.
แต่ว่า I don't know how to play อะ babe, you know ไหม
Uh, similar. Just pray. Put some money. That's the reason. So just go inside.
Okay. I think inside inside cannot take a photo ป่ะ
Maybe, maybe we can take a photo. Let's say we can.
ด้วยความที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายภายในวัดเนาะเราก็เลยได้ถ่ายข้างนอกวัด อันนี้ก็คือเราเข้าไปข้างในมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อผลไม้ชุดละ สิบห้า เหรียญนะ แล้วเขาก็จะมีพราหมณ์ถามว่าเทพที่คุณบูชาคืออะไรก็คือพระพิฆเนศซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่คนเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นวัดอินเดีย มันจะแบบคนอินเดียเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็สามารถมาได้นะทุกคนอยู่อาจจะไกลนิดนึง แต่ว่าก็หรือว่ามาซึมซับบรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็ได้รับพรไปขอให้โชคดีกันทุกคนจ้า